กันนะคะว่าประเทศใดเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ได้รับความนิยมค่ะ นี่เป็นภาพผู้โดยสารนะคะทั้งหมดประมาณกว่า สองแสนห้าหมื่น คนค่ะเดินทางถึงจีนในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นวันแรกนะคะหลังจากที่จีนนั้นประกาศผ่อนปรนมาตรการเข้าออกพรมแดนตามการรายงานของเจ้าหน้าที่ศุลกากรค่ะ นอกจากนี้การผ่อนคลายโควิด สิบเก้า ของจีนนั้นก็ยังนำไปสู่การจองการเดินทางระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โดยทางบริษัท ทริป ดอท คอม ค่ะบริษัทท่องเที่ยวออนไลน์นั้นก็ออกมารายงานนะคะว่าการจองของผู้บริโภคชาวจีนนั้นนะคะที่ตั้งใจจะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงวันหยุดเทศกาลฤดูใบไม้ผลิตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้เพิ่มสูงขึ้นเป็น ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าประเทศใดเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ ในภาพค่ะจะเห็นได้ว่ามีทั้งไทยฝรั่งเศสแคนาดาออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์ค่ะได้มีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการที่จะเตรียมต้อนรับอาคันตุกะชาวจีนด้วยนะคะ ขณะที่หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของไทยค่ะก็ได้มีการเปิดตัวแคมเปญที่ชื่อว่า China is Back โดยคาดว่านักท่องเที่ยวชาวจีนกว่า สามแสน คนนะคะจะเดินทางมาเยือนไทยในช่วง สาม เดือนแรกของปีนี้ ขณะที่อินโดนีเซียคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนเดินทางไปที่อินโดนีเซียในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ ขณะที่เที่ยวบินตรงระหว่างกวางโจวและไนโรบีนั้นก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในรอบ สาม ปีนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการนำโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆมาสู่ภาคการท่องเที่ยวของเคนยาด้วยค่ะ และเมื่อเทศกาลฤดูใบไม้ผลิหรือว่าตรุษจีนใกล้เข้ามานะคะ ตลาดวันหยุดทั่วประเทศจีนนั้นก็เต็มไปด้วยบรรยากาศการค้าขายที่ค่อนข้างคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ศูนย์โลจิสติกส์สินค้าเกษตรและสินค้าปลีกย่อยไหเซี่ยในเทศมณฑลมินโฮของเมืองฝูโจวนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าสินค้าเกษตรและสินค้าปลีกย่อยที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีนค่ะ เมื่อช่วงใกล้ถึงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิหรือว่าในช่วงตรุษจีนใกล้เข้ามานะคะ ปริมาณการซื้อขายสินค้าเกษตรและสินค้าปลีกย่อย อย่างเช่นผักและผลไม้นั้น ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ โดยพนักงานทางโลจิสติกก็ระบุนะคะว่า ในปัจจุบันนั้นผักยังคงคลังรายวันในตลาดมีประมาณกว่า ห้าพัน ตัน เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว และราคาของผักนั้นก็ลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ ขณะที่ผลไม้หลายชนิดนั้นก็มีจำหน่ายที่ตลาดที่เมืองหลินเฟินมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีนนะคะ ตลาดยังมีกล่องของขวัญผลไม้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็มีให้เลือกหลากหลายสำหรับในช่วงเทศกาลตรุษจีน หรือว่าเทศกาลปีใหม่ของจีน ทางจันทรคติที่จะมาถึงนี้ด้วยนะคะ ขณะที่ส้มเขียวหวานค่ะที่มีการวางขายทั้งในก่อนและก็หลังเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่เมืองหยงเฟิงของมณฑลเจียงซีทางตะวันออกของจีนนั้น ก็ได้นำเทคโนโลยีการเก็บรักษาแบบพิเศษมาใช้เพื่อรักษาความสดของผลไม้นะคะ และมีการยืดเวลาการเก็บเกี่ยวส้มเขียวหวานที่มีส้มเขียวหวานปลูกกว่า สองร้อย เฮกตาร์นั้นกำลังจะถูกส่งไปยังตลาดท้องถิ่นเมืองต่างๆค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็พบว่ามีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำค่ะทำให้การเก็บรักษานั้นค่อนข้างที่จะยาวนานมากขึ้น ยืดอายุมากขึ้น และก็คาดว่ามีการเตรียมส่งขายไปยังทางตอนเหนือของจีนวันละ สามหมื่นสี่พัน กิโลกรัมค่ะ ส่วนบรรยากาศท่องเที่ยวในประเทศจีนนะคะ ตอนนี้ผู้คนทั่วประเทศจีนค่ะ ก็ใช้เวลาในช่วงกลางคืนเพื่อการพักผ่อนนะคะ จนถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิแบบดั้งเดิมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นในช่วงกลางคืนด้วยค่ะ ไปดูบรรยากาศที่เมืองซานย่านะคะ เมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของมณฑลไหหลำทางตอนใต้ของจีนค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทั่วประเทศจีนค่ะ ก็เพลิดเพลินกับชายหาดนะคะ รวมถึงตลาดในช่วงกลางวันและกลางคืนด้วย นักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยก็บอกว่ามาทะเลแล้วก็ต้องมารับประทานอาหารทะเล กินบาร์บีคิวหรือว่าอาหารพิเศษจากไหหลำค่ะอย่างเช่นวุ้นมะพร้าวแล้วก็ผลไม้ที่นี่
海鲜烧烤，还有椰子冻啊、水果啊一些啊，海南这边的特产，非常有人间烟火气。
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ ซึ่งในปัจจุบันจำนวนผู้มาเยี่ยมชมตลาดกลางคืนหลายแห่งในซานย่านั้นสู่ระดับปกติแล้วนะคะ นอกจากตลาดกลางคืนแล้วก็อาหารอร่อยแล้วค่ะ ทางผู้มาเยือนไหหลำนั้นก็ยังสามารถดื่มด่ำกับบรรยากาศ การแสดงดอกไม้ไฟ และการแสดงนางเงือกที่โอเชียนพาร์คในเขตปกครองตนเอง หลิงซุยหลี่ด้วย
我们来的比较晚，想
ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่นะคะจะมีการรับจำนวนผู้มาชมเนี่ยเพิ่มขึ้น
带孩子看一下海洋世界，然后再看一下烟花，体验一下。
สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวัน แล้วก็ใช้โอกาสนี้ค่ะในการจัดแสดง เก้า คืนในช่วง สิบเจ็ด วันที่ผ่านมาด้วยค่ะ ขณะที่ซีอานต้าถงซ่งซึ่งเป็นพื้นที่สวยงามที่เมืองไทอ้ายมณฑลซานตงทางตะวันออกของจีนนั้นก็มีจำนวนผู้มาเยือนเพิ่มขึ้นก่อนเทศกาลฤดูใบไม้ผลิค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ที่สวยงามแล้วก็มีสีสันนะคะรองรับบรรยากาศแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในช่วงนี้เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทาง China Media Group หรือว่า CMG สื่อหลักของจีนค่ะก็เปิดเผยรายชื่อรายการชั้นนำไฮไลท์ประจำปีนี้นะคะซึ่งแสดงถึงชีวิตที่กระตือรือร้นเพื่อการเพิ่มการพัฒนาในอนาคตด้วยค่ะ รายการของ CMG นะคะก็มีการประกาศแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะก็คือบันทึกกระบวนการปรับปรุงสไตล์จีนให้ทันสมัย
二零二三，
และนำเสนอชีวิตผู้คนที่สวยงามนะคะ
中国式现代化开启新征程，
ซึ่งเป็นรายการคุณภาพสูง สิบห้ารายการค่ะ
高质量发展首要任务如何推进？
ก็ได้มีการสำรวจความยืดหยุ่นของเศรษฐกิจจีนอย่างครบถ้วน
中央广播电视总台财经节目，
แสดงถึงวิถีชีวิตที่กระตือรือร้นอย่างเห็นได้ชัด
挺进经济第一线，深入生活最前沿，
เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการพัฒนานะคะ ส่วนของบันทึกกระบวนการปรับปรุงให้ทันสมัยแบบจีนนั้น
记录中国式现代化进程。
ก็ได้มีการเผยแพร่ผลงานชิ้นเอกเก้าชิ้นค่ะ
专精特新制造强国大型融媒体活动，
ที่แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศใหม่และความสำเร็จใหม่ของการพัฒนาคุณภาพสูง
寻找制造业单项冠军，
ในวงการอุตสาหกรรมต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการผลิตรถยนต์และอื่นๆอีกด้วยนะคะ
发掘中国经济未来之星。中国E S G 榜样，
ส่วนการนำเสนอชีวิตที่สวยงามของผู้คนค่ะก็ได้เผยแพร่
树立E S G 治理标杆，彰显企业社会责任。
รายการ หกรายการเกี่ยวกับเรื่องของ
中国产业定力盛典，
วัฒนธรรมอาหารการท่องเที่ยว
中国最具价值的产业高地，
วัฒนธรรมจีนแบบดั้งเดิมและอื่นๆนะคะ
中国区域经济发展新版图。
ซึ่งสะท้อนถึงความปรารถนาของผู้คนที่มีชีวิตที่ดีขึ้น
中国汽车风云盛典，振兴民族汽车工业，打造全民汽车盛宴。
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนจากทั้งรัสเซีย ตุรกี และยูเครนนั้นนะคะก็เตรียมที่จะจัดการประชุมไตรภาคีในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะเพื่อที่จะหารือในการแก้ปัญหาด้านมนุษยธรรมอีกด้วยค่ะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนจากรัสเซีย ตุรกี และยูเครนนะคะก็จะจัดการประชุมไตรภาคีในกรุงอังการาในสัปดาห์นี้นะคะเพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับประเด็นด้านมนุษยธรรมรวมถึงการจัดตั้งระเบียบด้านมนุษยธรรมตามรายงานของสื่อตุรกีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายนั้นนะคะก็จะพยายามวางแนวทางเกี่ยวกับสิทธิเด็กสิทธิมนุษยชนและการแลกเปลี่ยนผู้ต้องขัง ขณะที่นายเซเรฟมาคอกหัวหน้าผู้ตรวจการแผ่นดินของตุรกีก็กล่าวว่าทางตุรกีนั้นนะคะต้องการให้มีการหยุดยิงระหว่างรัสเซียและยูเครนค่ะซึ่งขอให้หยุดยิงโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเตรียมดำเนินการแก้ปัญหาดังกล่าวค่ะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาสิทธิมนุษยชนแต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่บางประเทศนั้นไม่เต็มใจที่จะสนับสนุนความพยายามเพื่อความสันติ และต้องการให้เกิดความขัดแย้งดำเนินต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นความ